ไปดูซิพ่อทำอะไร พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร พ่อก่อบล็อก ทำห้องหมา ผู้ช่วย ช่วยไปกี่ตัวนี่ อืมขยันทั้งนั้น อืม ผู้ช่วยเผือก ผู้ช่วยสอง ช่วยอะไรเพื่อสามหนึ่งโอ้ผู้ช่วยบัดดี้ โอ้นี่ พอไปแล้วนี่ อ่ะ ตัวตึง นี่แต่ตัวตึงเลย โอ้พ่อไปแล้วหนูผู้ช่วยสามขาพ่อนั่น ไปแล้ว อืมช่วยได้เยอะ เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกเลยไปแล้ว อืมไปใกล้แล้ว อืมคุณพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอ่ะ ฝนตกอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้ว อืม
อยู่ที่ไหน ไฟฟ้า